สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก CNX
วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปทริปสั้นๆ ที่จังหวัดภูเก็ตกันนะครับ ใครที่อยู่เชียงใหม่ก็สามารถบินตรงได้จากเชียงใหม่ไปภูเก็ตนะครับ ถ้าเรามีเวลาสักไม่นาน 2-3 วันเนี่ย การที่เราไปพักผ่อนที่ภูเก็ตก็น่าสนใจเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ เมื่อไปถึงภูเก็ตแล้วนะครับ กิจกรรมที่แนะนำก็คือ เดินชมรอบเมืองเขตเมืองเก่าก่อนนะครับ จากนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ relax ตามชายทะเลก็สามารถไปได้ แล้วอย่าลืมตรวจเช็คเรื่องถนนคนเดิน กิจกรรมถนนคนเดินน่าสนใจมาก เวลาเราไปเนี่ยนอกจากอาหารและของฝากแล้วนะ เราก็จะได้เห็นการแสดงของเด็กๆ แล้วก็เดินชมเมืองท่ามกลางแสงสีเสียงไปเรื่อย ๆ ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่พักนั้น โอ้โห แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ เราจะเลือกโซนไหนก็ได้ ที่พักราคาไม่แพงครับ แต่ค่าครองชีพก็จะแพงอยู่นิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรเราสามารถเลือกใช้บริการได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลย แต่ครูปิ๊กอยากจะแนะนำที่ที่มีสระว่ายน้ำนะครับ เมื่อเราต้องการ relax เราอาจจะ relax ที่สระว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำไปชิลๆหาเครื่องดื่มสักแก้ว ไปนั่งริมสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ แต่เล่นน้ำทะเลเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่กลัวดำไม่กลัวแสงแดดก็เรียนเชิญได้เลย โอ้โห หาดสวยมากๆเลยนะครับภูเก็ตของเรา ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ น่าสนใจลองดูนะครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ